โอ้คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวลืมค่ะที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนเปิดช่วงรายการนะคะก็คือนี่เลยค่ะผลงานศิลปะนะคะวันนี้นะคะ วัน Color Art ของรายการ Colorful Color Yo ค่ะกับโยยศกาจุลบลค่ะวันนี้นะคะเราพบกันเป็นวันที่2และเป็นวันอังคารค่ะซึ่งวันอังคารนะคะรายการ Colorful Colouryo เนี่ยค่ะเราตั้งใจเอาไว้ว่าจะต้องเป็นวันศิลปะล้วนๆพูดถึงเรื่องราวศิลปะมากมายหลายแขนงแต่แน่นอนค่ะโยพูดคนเดียวไม่ได้เพราะว่าโยศิลปะมากกว่าศิลปะค่ะโยนะคะมีวิทยากรนะคะซึ่งเป็นวิทยากรประจำรายการในวันนี้นะคะในวันอังคารสวยๆอย่างเงี้ยนะคะก็คือคุณสล่าวารินท์ ใจจรรย์ทึกนะคะจะมาเป็นวิทยากรกับโยนะคะจะมาสอนในเรื่องราวของศิลปะนะคะและนะคะในวันนี้นะคะในช่วงของ Color News นะคะเราก็จะมาพูดถึงนิทรรศการต่างๆจะมีอะไรที่แค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราต้องติดตามในช่วง Color News ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่รายการ Colorful Colouryo ค่ะในช่วงของ Color News ค่ะตอนนี้นะคะวิทยากร สวยนะคะประจำวัน Color Art ของโยเนี่ยค่ะมานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะขอต้อนรับสลาวารินท์ ใจจรรย์ทึกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆไม่ชอบเลยไม่ชอบให้คนสวยๆมันนั่งอยู่ใกล้ๆ
ก็นิดนึงนะเฉลี่ยให้เป็นของขวัญให้ผู้ชมหน่อย
เอ๊ะตกลงว่าสลาวารินท์ ใจจรรย์ทึกนี่เป็นดาราหรือเป็นศิลปิน <laughs> เป็นใครคะ
จริงๆสลาเนี่ยคนจะถามบ่อยมากว่าสลาคืออะไร
ค่ะ
มันคืออะไรเนี่ย
ใช่ใครนึกว่าชื่อนึกว่าสลา
ใช่มีเพื่อนเพื่อนต่างชาติเขาเรียกว่าซาร่า
ค่ะ อ๋อสลาเป็นยุทธการ
จริงๆคำว่าสลาเนี่ยมาจากภาษาพื้นบ้านล้านนานะเราจะใช้กับคน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะซึ่งก็คือประเทศ
ค่ะ อืม ค่ะ ฮะ
อะไรล้านนาในอดีต
ล้านนาอดีตนะคะค่ะ
ดังนั้นตัวแจงเรียกตัวเองว่าสลาเนี่ยก็คือตัวเองเป็นช่างพื้นบ้านที่ทำงานในเชิงช่างศิลป์
ค่ะ ค่ะ
อย่างคนที่ทำงานปั้นงานแกะงานดุลโลหะงานที่อยู่ในเชิงของศิลปะวัฒนธรรมทั้งหลาย
ฮะ ค่ะ
เราจะเรียกว่าสลา
ค่ะ
ช่างแอร์เป็นสลาไหม
สลาแอร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมโอเคค่ะแล้วไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เกือบจะเรียกช่างแอร์อ้าวสลาค่ะค่ะงั้นคุณแจก็เป็นคนเหนือเจ้า
ใช่แล้วค่ะเป็นคน
เป็นคนเหนือคุณ
เชียงใหม่ค่ะ
ผู้ชมคะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะอยู่ทางภาคเหนือนะคะวันนี้โทรมาได้นะ
ยินดีนะเจ้ายินดียินดีนักๆเลยนะเจ้า
เนี่ย นี่ ค่ะแล้ววันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าในช่วงของ Color News เนี่ยคุณแจงมีเตรียมเรื่องราวของงานศิลปะของนิทรรศการศิลปะมาให้ทราบด้วย
ใช่ใช่ ใช่ก็ในช่วง Color News เนี่ยแจงพยายามรวบรวมนะคะข่าวสารของกิจกรรมศิลปะ
ค่ะ อืม
นิทรรศการหรือความเคลื่อนไหวของกลุ่มศิลปินต่างๆที่เขาวุบๆบ้าๆตรงนู้นตรงนี้กันเนี่ยเอามาให้ได้รู้กัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนหนึ่งสัปดาห์เรามีอะไรกันบ้าง
ค่ะเพราะทำไมไหมคะคุณผู้ชมคะเนื่องจากที่ว่าเราจัดให้มีวันนี้นะคะเพราะเราคิดว่าศิลปะเนี่ยมันง่าย
นะคะ
ทุกคนสามารถที่จะทำศิลปะได้ง่ายๆเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดหรือว่าทำเป็นอาชีพก็ได้ ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่คุณอยู่ถูกต้องค่ะจริงๆแล้วเนี่ยศิลปะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยาก
อ่ะฮะ อืม
หรือไกลขนาดนั้นอย่างที่คนเข้าใจคือถ้าเราเอากำแพงหรือเอาเงื่อนไขความยากเรื่องราคาการดูไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจฉันจะคุยกับศิลปินไม่ได้ฉันจะเอางานไปแสดงที่ไหนเอาทิ้งไปให้หมดเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใครก็ทำงานศิลปะได้
เพราะไงคะในช่วงหน้าเราจะพูดถึงเรื่องนี้ค่ะและส่วนเรื่องของนิทรรศการนี้เรามาดูศิลปินอย่างอาชีพเนี่ยเขาทำกันเขาจะมีนิทรรศการอะไรบ้างคะเห็นบอกว่าเริ่มต้นนี่เลย
อ่า อ๋อใช่ไหม
วันที่เท่าไหร่คะเริ่มแต่วันที่เท่าไหร่เอ่ย
สำหรับงานที่สัปดาห์นี้เลยนะคะงานแรกซึ่งเปิดไปแล้ววันที่
อืม ค่ะ
21 ตุลาคมถึง 13 พฤศจิกายนนะคะยังไปดูได้24 hour 24 day นะคะจัดที่ชั้น
ค่ะ
2 หอศิลป์กทมอยู่ตรงประมาณแยกมาบุญครองอะค่ะ
อือฮึ
อีกงานหนึ่งนะคะงานนี้น่าสนใจมากเลยชื่องานเทศกาลครั้งเดียวแต่หลายหน One Stop Painting
เออ หมายความว่าอะไรคะ
นี่ท่านก็ยังงงๆกับเขาอยู่
มันหมายความว่าอะไรเหรอคะมันเป็นงานเกี่ยวกับอะไร
เดี๋ยวนะบอกก่อน ศิลปินท่านนี้ชื่อคุณมนตรีมุงคุณนะคะซึ่งท่านนี้จะไม่ค่อยแสดงงานบ่อยๆอาจจะเป็นเหตุผลว่าครั้งเดียวแต่หลายหน
ค่ะ อือหือ แล้วครั้งนี้หลายหลายผล
คืองานของเขาเนี่ย
ค่ะ
จะเอาเรื่องของศาสนาแล้วก็งานประเพณีงานไทยประเพณีงานไทยประเพณีเดี๋ยวผู้ชมงงอะไรเนี่ยไทยประเพณี
ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ
ประมาณงานจิตรกรรมไทยที่อยู่ฝาผนังวัดอะค่ะ
อ๋อเป็นเพื่อจิตรกรรมฝาผนังของวัดตามโบสถ์ต่างๆค่ะ
ถูกแต่ศิลปินท่านนี้เขาจะเอามาปรับให้เป็นวิธีสมัยใหม่
ค่ะ
มีอัตลักษณ์ส่วนตัวมีวิธีแสดงออก
อืม เดี๋ยวเรามาพูดอัตลักษณ์แปลว่าอะไรอ่ะ
แต่คลี่คลายงานจนความเป็นประเพณีเก่าๆเนี่ยคลี่คลายสู่วิธีใหม่ๆก็จัดที่ชั้น2หอศิลป์จามจุรีนะคะอยู่ตรงใกล้ๆอยู่ตรงข้ามกับ
ค่ะ
จามจุรีนะคะ
อาจารย์จรุสแควร์ไปแถวๆนั้นนะคะ
ค่ะจัดจนถึงวันที่ 8พฤศจิกายนนี้นะคะอีกงานหนึ่งนะคะจัดมาแล้วตั้งแต่วันที่23ตุลาถึง2พฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
Issue of Heart นะคะมาเหตุหัวใจอันนี้เป็นเทศกาลทั้งภาพถ่ายแล้วก็มีการแสดงบทกวีสดด้วยนะคะโดย
ค่ะ
10 ศิลปินจัดที่
อือฮึ
BKK Art House นะคะ
ค่ะ
อีกงานหนึ่งน่าสนใจมากลุงโยดิฉัน
ค่ะ
กากบาทไว้ กากบาททุกคน
คืองานอะไรคะ
งานเนี่ยเขาชื่อว่า Another Journey ถูกต้องไหมเนี่ยคนอยู่ต่างประเทศมาก่อน
ถูกต้องค่ะมันเป็นงานเกี่ยวกับอะไร
จัดตั้งแต่วันที่5นะคะยังไม่เปิดนะคะจัดวันที่5ถึง27พฤศจิกายนนี้จัดที่
แล้วถ้าคนสนใจในเรื่องของภาพวาดอย่างเงี้ยค่ะก็ไปดูได้ใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะของงานนี้
ไปดูได้ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาจัดจากศิลปิน2คนนะคะชื่อคุณธีรวัฒน์เมษสิทธิวิทย์และคุณปริชัดเจรศักดิ์วิทยา
ค่ะ อือฮึ
เขาอย่างนี้คุณโย เขาเอาความคิดของเขาที่เป็นเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลงของคนในยุคอดีต
อ่าฮะ
กับความใหม่ของปัจจุบันอย่างเช่นโลกออนไลน์อย่างเช่น Facebook
อย่างคนที่เล่นเอางี้ค่ะถ้าคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตจะเข้าใจนะคะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยเขียนจดหมาย
อินเทอร์เน็ต จ้ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่เขียนแล้วจดหมาย
ไม่เขียนละ
the letter ใช่ไหม อีเมลอย่างเงี้ยก็จะมีก็คือว่าจากแต่ก่อนเนี่ยคนเราก็จะอยู่กันข้างนอกใช่ไหมคะก็เขียนอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแต่เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่ที่เขาเล่นอินเทอร์เน็ตเขาเล่นคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็เข้าไปอยู่ในโลกของคอมพิวเตอร์
ต้องมานั่งเขียน ถูกต้อง ศิลปินสองท่านเนี่ยเขาเอาเรื่องราวที่คนเราเหมือนกับจินตนาการว่าโลกที่แท้จริงของเราเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้
อยู่ที่ปลายนิ้วค่ะอยู่ที่ปลายนิ้วนะ
อยู่ที่ปลายนิ้วอยู่แต่ อยู่ที่แป้นพิมพ์ค่ะ
แชทเชิดเนี่ยค่ะมี
ใช่
แฟนมีญาติมีพี่น้องอยู่ในนั้นนะค่ะ
อะไรอย่างนั้น แต่เขาจะสื่อออกมาอย่างไรเนี่ยอยากให้ไปตามเพราะตัวเองยังไม่ได้ไปแต่ว่าได้อ่านคอนเซปต์งานแล้วโอ้โห
ค่ะ อืม
มันเป็นอะไรที่โดนแล้วมันเข้ากับยุคปัจจุบันมากๆนะคะอีกงานหนึ่งเลยนะโยนะงานนี้สำคัญเลยทีเดียวนะคะเป็นมหกรรม
ค่ะ
ศิลปกรรมศึกษาช่างศิลป์
อ้าวใครเด็กช่างศิลป์เด็กแถวรู้สึกว่าเด็กแถวๆนี้จะมีคนที่เป็นเด็กช่างศิลป์อยู่
แถวๆนี้รู้สึกจะมีนะเด็กช่างศิลป์ จัดตั้งแต่วันที่1ถึง30พฤศจิกาค่ะ
ค่ะ
จัดที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าตรงสะพานผ่านฟ้านะเป็นหอศิลป์เก่าแก่นะคะ
อืม
ที่คนในแวดวงศิลปะเนี่ย
ค่ะ
รู้จักแล้วก็อย่างแจงเนี่ยแจงฝันเลยว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากไปแสดงงานที่นี่
ค่ะ
มันเป็นความฝันเลยทีเดียวจัดโดยสมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยช่างศิลป์เขาอย่างนี้ค่ะเขารวบรวมผลงานของทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่
ต้องเป็นมืออาชีพหรือเปล่าส่งไปค่ะ
อันนี้จะไม่ทราบเลยแต่น่าจะประมาณนั้นคือคนที่จบช่างศิลป์ก็ต้องมาในสายนี้ถูกต้องไหมคะแต่มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งว่าคือต้องเป็นคนศิษย์เก่า
ค่ะ ศิษย์เก่านะคะศิษย์เก่าช่างศิลป์นะคะเตรียมเลยค่ะ
ช่างศิลป์นะคะประมาณ 300 ชิ้นงานค่ะไปชมได้จนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะอีกนิทรรศการหนึ่งคุณโย
ค่ะ
เอานิทรรศการที่คนในแวดวงอยากไปแล้วกัน
ค่ะ
ชื่อนิทรรศการว่าจารึกแห่งสยามโลกิยะโลกุตละ
อืม ค่ะ
โอ้โหชื่อฟังดูแบบ
คือ อะไรนะคืออะไรนะอะไรไอรู้แต่ว่าไอโลกี <laughs> คืออะไร
คืออะไรนี่จริงๆก็อธิบายได้ไม่หมดเพราะว่าอยากให้ไปชมแต่ที่อยากจะพูดให้ฟังก็คือศิลปินท่านนี้เนี่ยชื่อว่ารองศาสตราจารย์
อ่ะฮะ ค่ะ
ศรีวรรณนะเจนหัตถการกิจท่านเนี่ยเป็นที่รู้จักและเคารพคนกับคนในแวดวง
ค่ะ ค่ะ
ศิลปะแล้วก็อย่างเด็กๆรุ่นใหม่หรือตัวแจงเนี่ยรอชมงานของอาจารย์มากนะคะคือนานๆอาจารย์ถึงจะแสดงงานครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็ในงานครั้งนี้ก็จะไม่พลาดที่จะไปชมนะคะ
ค่ะ
และเขาจัดที่ PSG Art Gallery เป็นหอศิลป์ของคณะจิตรกรรมนะคะที่ศิลปากรนะคะชมได้จนถึงวันที่
ค่ะ
28 นะคะ
ค่ะ
อีกอันนึงต้องย้ำ
อันนี้ทำเป็นทำเงียบทำเป็นไม่สนใจ ของใครนะคะ
อันนี้จัดที่หอศิลป์กรุงไทยอยู่ตรงถนนเยาวราชตรงแยกราชวงศ์ชื่องานอะไรนะคณะปฏิศิลป์สัญจร
ค่ะ ค่ะ ของใครคะ
ของสลาวารินค่ะ
ของสล่าวารินน่ะคุณผู้ชมคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนนะคะของคุณแจงนะคะก็สามารถที่จะไปที่หอศิลป์
อ่าฮะ กรุงไทย
ธนาคารไม่คุณผู้ชมเพราะทำไมคะเพราะว่าในช่วงของColor Jam ของเรานะคะที่หอศิลป์ธนาคารกรุงไทยเนี่ยเราจะเปิดให้คุณผู้ชมที่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมรายการของเราที่สนใจเนี่ยเข้าไปร่วมแจมได้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ในวันอะไรคะ
กิจกรรมเนี่ยจะจัดในวันเสาร์ที่ 6 นี้นะคะอยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชม
ค่ะ ทุกเสาร์ทุกวันเสาร์ของเดือนนี้
ทุกวันเสาร์ค่ะโดยเสาร์ที่ 6 นี้เนี่ยเราจะทำเรื่องสร้างสีสันตามอารมณ์ซึ่งวันนี้ขอแอบเอามาโชว์ในรายการได้ปะ
แน่นอนค่ะว่าในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะเราจะมาสอนคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะทำเนี่ยถ้าเห็นผลงานศิลปะมากมายเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถทำได้เพราะว่าวันนี้คือศิลปะทำได้ง่ายๆกว่าที่คุณคิดใช่ไหมคะในวันนี้ก็ในวันนั้นนะคะในส่วนของหอศิลป์ของกรุงไทยเนี่ยตอนนี้ก็คือจะมีผลงานของคุณแจงแสดงอยู่
ทำได้ค่ะ ค่ะใช่จัดจนถึงสิ้นเดือนคือเป็นผลงานของแจงส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ
อือฮึ
นำผลงานของศิลปินรับเชิญนะคะประมาณ
ค่ะ
20 ท่านโดยแต่ละท่านก็จะถ่ายทอดเรื่องราวของความศรัทธาต่อองค์พระพิฆเนศสู่งานศิลปะในรูปแบบของตัวเอง
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
บางภาพเนี่ยสร้างมาแล้วตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วแต่ศิลปินเนี่ยเก็บไว้สักการะส่วนตัวเองก็นำมาจัดแสดงในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ การไปดูทั้งหมดเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่ะฟรีค่ะ
ฟรีค่ะแถมได้ถ่ายรูปฟรีด้วยป่ะ
ฟรีค่ะ
<laughs> อ้าวเงียบเงียบเพื่อก็อยากถ่ายรูปด้วยทำไงอ่ะ
<laughs> ถ้าถ่ายรูปผลงานแจงอ่ะคงต้องขอกันก่อน
ไม่ใช่หมายถึงถ่ายรูปคู่คุณแจงสิ
อ๋อยินดียินดี <laughs> ตะกี้ที่คุณโยถามว่าแจงแบบอึ้งๆเพราะว่าอย่างนี้คุณโยคือบางภาพเนี่ยเขาจะมีลิขสิทธิ์
อ่าฮะ
เวลาที่ศิลปินทำงานเสร็จแล้วศิลปินเซ็นไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีศิลปสิทธิ์อยู่
อืม
ถ้าใครที่เอาไปก๊อปปี้หรือเอาไปทำการค้าต่อเนี่ยจะมีความผิดทางกฎหมายโอ้ฟังดูน่ากลัว
ฟังดูน่ากลัวมากๆเลยคุณผู้ชมคะน่ากลัวมากๆแต่ทำไมไหมคะแต่จริงๆแล้วใจดีคราวนี้หมายถึงว่าถ่ายรูปไปเขาเห็นว่าศิลปินสวยไงอ่ะก็อยากถ่ายรูปด้วย
ยินดียินดี
ในช่วงหน้าค่ะในช่วงของ Color Talk ใช่ไหมคะเราจะมาพูดถึงการทำศิลปะยังไงที่ทำแบบง่ายๆยังไงศิลปะง่ายๆนะคะเข้าใจศิลปะง่ายๆเพื่อที่จะเตรียมตัวความพร้อมในช่วงของ Color Jam ในการทำงานศิลปะจริงๆนะคะในช่วงนี้คงจะต้องพักสักครู่ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่รายการ Colorful Colouryo ในช่วงของ Color Talk วันนี้เรามา talk กันเรื่องของงานศิลปะค่ะคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเนี่ยคุณอยากจะรู้ว่างานศิลปะเนี่ยศิลปะมันคืออะไร
ค่ะ อือหือขึ้นจริงๆขึ้นคำถามมาอย่างเงี้ยน่าจะตอบวิชาการมากๆเลยนะเนี่ย
ไม่ได้คือไม่คนงงอะอะไรคือศิลปะเหรอ
เออ
ศิลปะแปลว่าต้องวาดรูปเหรอ
ไม่ใช่จริงๆศิลปะเนี่ยมันตอบได้เยอะมากมันกว้างกว้างซะจนแล้วแต่ความหมายของคนที่จะตีแต่วันนี้เจงพยายามจะตบให้เข้าใจง่ายที่สุดอะศิลปะเนี่ยอย่าเจอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่าเจ็บอย่าตบมากอย่าเจ็บ
ศิลปะเนี่ยคือการสร้างสรรค์
ค่ะ อือหือ
เอาละสร้างสรรค์คุณผู้ชมสร้างสรรค์คืออะไร
ค่ะ
สร้างสรรค์เนี่ยคือการถ่ายทอดออกมาด้วยวิธีใดก็ตามและเป็นของที่ใหม่
อืม
นะคะและ ความหมายของศิลปะที่เราพอจะบรรยายให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดเจนก็คือเป็นเรื่องของความงาม นะความงามในที่นี้เนี่ยมันคือคุณค่า
อืม
คุณค่าที่ไม่ได้ตีด้วยราคาคุณโยเริ่มงงหรือเปล่าเนี่ย
คืองงแทนคุณผู้ชมไงเริ่มคือคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าคุณแจเป็นศิลปินนะคะเพราะฉะนั้นคำพูดบางอย่างเนี่ยเป็นศิลปินโยเดี๋ยวโยจะพยายามแปลจากภาษาศิลปินเป็นภาษาธรรมดาให้มา
เอาอย่างนี้คุณโย ถ้าพูดแล้วเข้าใจยากเดี๋ยวจะอธิบายยกตัวอย่าง
อ่ะ อ่ะยกตัวอย่างอ่ะยกตัวอย่างอ่ะ
สมมตินะสมมติมีอยู่ครั้งหนึ่งตัวจังเนี่ยไปเดินไปทำธุระที่ห้างหนึ่ง
อือฮึ
ไปเจอบูธของสมุนไพรไทย
ค่ะ
เขาขายน้ำหอมเขาทำน้ำหอมตัวใหม่เขาเอาสมุนไพรนู่นนี่นั่นมาใส่เจงก็หยุดเบรกเลยโอ้ยมันหอมอ่ะแล้วก็หยิบขึ้นมาดม
ค่ะ อือฮึ
โอ้ยมันหอมแบบโอ้ยคิดได้ยังไง
ขึ้นสมอง อ่ะ
พี่เอาชะเอมมาใส่เป็นน้ำหอมโอ้ยมันหอมอ่ะ นึกถึงอารมณ์ตรงนั้นว่า
ค่ะ
ความรู้สึกที่ฉันหอมอ่ะมันตีความหมายไม่ได้
ค่ะ
ว่าทำไมถึงหอมอาการอากัปกิริยาของความหอมคืออะไรสาเหตุของความหอมคืออะไรตอบไม่ได้แต่มันทำให้จิตใจแบบมันชื่นมื่นมันสุนทรีมันแล้ว
ค่ะ อ๋อเข้าใจ
นึกออกหรือยัง
เข้าใจเข้าใจละคืออะไรก็ตามที่คุณแล้วทำแล้วมันมีความสุข ทำมีความสุขแต่ว่ามันก็จะเป็นชิ้นงานออกมาให้เห็นใช่ไหมคะคุณอาจจะหยิบอะไรก็ได้บอกว่าเคยเห็นไหมคะเด็กบางคนเอาดอกไม้มารวมๆกันแล้วบอกสวย
ถูกต้องถูกต้อง
นั่นก็คืออะไรคนนี้คือเขาเห็นแล้วสุขใจ
ถูกมันเป็นเรื่องความรู้สึกมันจะไม่ใช่ตีค่าด้วยราคา
อ่า
คุณค่านี้ไม่ใช่เรื่องราคาแต่เปรียบเทียบเหมือนกันว่าตัวแจงไปดมน้ำหอมมาเนี่ยโอ้ยมันหอมทำไมมันหอมฉันลุ่มหลงเธอ
ขอโทษเอ้มันน้ำหอมหรือมันอะไร
มันหอมมันหอมอันนี้พยายามไม่เห็นว่าเวลางานศิลปะที่คนดูแล้วคนอินเนี่ยเขาจะอารมณ์ประมาณนี้แต่อันนี้ความรู้สึกมันอยู่ที่กลิ่นมันจับต้องได้แต่งานศิลปะมันเป็นเรื่องความรู้สึก
อ่าฮะ ใช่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  อ่าฮะ อือฮึ
มันตีความมาเป็นตัวหนังสือหรือนี่ไม่ได้แต่อีกคนนึงมาจับน้ำหอมคนเดียวกันโอ้น้ำหอมอะไรเหม็นขนาดเลย
ค่ะ อืม ก็แล้วแต่คน
เห็นไหม ถูกต้องงานศิลปะเช่นกันงานชิ้นเดียวกันเนี่ยคนคนนึงมาดูโอ้โหคิดได้ยังไงมันเป็นมิติแห่งพลังลึกลับโอ้มันมีเรื่องเล่า
อ่าเรียนมาลึกเข้าไป มีเรื่องราวเหมือนดึงดูดเข้าไปอยู่ในจักรวาลนะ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 
อะไรมันอีกคนนึงเดินมา
อะไรปวดหัว
ไปดีกว่า
อ่าไม่ได้เหมือนกันค่ะคราวนี้ว่าเราพูดถึงเรื่องการทำงานศิลปะดีกว่านะคะการทำงานศิลปะเนี่ยคำว่าศิลปะเนี่ยจริงๆมันต้องวาดรูปอย่างเดียวหรือเปล่าคนงงแบบวาดรูปไม่เป็นอะวาดรูปไม่เป็นไม่ชอบไม่ชอบ
เหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ใช่คุณโยจริงๆศิลปะเนี่ยแฝงอยู่ในทุกๆเรื่อง
อือฮึ
อยู่ในทุกเรื่องจริงๆแค่นี้เรามองว่าเป็นความงามการจัดดอกไม้ก็จัดอย่างมีศิลปะได้เพราะว่ากว่าจะรวมกันมาเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
แจกันช่อนี้เนี่ยถูกจัดวางเขาจะเลือกสีสันนู่นนี่นั่นให้ลงตัวอะไรสูงอะไรต่ำ
ค่ะ อ่ะให้เขาลงมา
ช่างแต่งหน้าเราจะแต่งหน้า
อ่าใช่แต่งหน้าแต่แต่งหน้าใช่ไหมคะ